ผู้ที่สายตายาวตามอายุวันนี้คุณโชคดีมากโรงงานของเราเปิดตัวการวิจัยและพัฒนาล่าสุดมองไกลและมองใกล้ได้ในหนึ่งเดียวเว้นตาอ่านหนังสืออเนกประสงค์ขายตรงจากโรงงานตอนนี้ราคาเท่าอาหารหนึ่งมื้อก็ซื้อแว่นดีๆนี้ได้เหมาะมากที่จะเป็นของขวัญให้ครอบครัวและเพื่อนหากใครบอกว่ามันไม่ดีจริงกลับมาหาเราเว้นอ่านหนังสือที่มองเห็นได้ดี เราตระหนักถึงอาการวิงเวียนศีรษะเมื่อถอดและสวมแว่นดังนั้นเราจึงพัฒนาเวอร์ชั่นอัปเกรดนี้แว่นตาอ่านหนังสืออนเนกประสงค์อัจฉริยะมันใช้เลนโฟกัสอัตโนมัติมองไกลๆใกล้ก,ลก็พอที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือแว่นอ่านหนังสืออันนี้ยังป้องกันแสงสีฟ้าและรังสีอีกด้วยทนต่อการสึกหรอและทนต่อการขีดข่วนไม่รู้สึกวิงเวียนศีรษะแม้ว่าจะใส่เป็นเวลานาน การออกแบบเวอร์ชั่นยังเรียบง,ง่ายและทันสมัยเหมาะมากสำหรับวัยกลางคนและผู้สูงอายุผู้ผลิตจะจัดส่งตรงถึงบ้านคุณแล้ววันนี้ไม่มีพ่อค้าคนกลางสร้างความแตกต่างหากไม่ชอบก็สามารถถอนออกได้สบายสบายหากไม่ได้ผลประโส่งคืนการเข้มแข็งหมายถึงการมีความมั่นใจมากรีบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อ